เมียให้อภัยแล้วรีบไปแล้ว
ขอบใจ
แน่ใจนะว่าให้อภัยแล้ว
ใช่ ให้อภัยเป็นเรื่องๆไป
ถ้าคืนนี้แต่งตัวงี้นอนกูไม่นอนจริงๆนะโอ้นอกบ้านจริงนะ
โอ้โหจะมันจะเขาแต่งตัวอย่างอื่นแล้วมึงมานอนกับเขาว่างั้นเถอะ
อ้า
ช่วยช่วย
ว
ช่วย ช่วยช่วย
คนไหนล่ะเมียน้อย
เมียน้อยข้า
ใช่แล้วเมียน้อยท่านคนไหนอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไร
โอ้โห
ชื่ออะไร ลายเมมว่าอะไรท่านบอกข้ามาเลย
นี่ผ่านแค่นั้นไม่พอหรอกต้องใช้รถดูดซ่วมมั้ยล่ะ
เฮ้ย
ล่าสุดท่านเมมชื่อว่าอะไร
เขาไม่ได้เราไม่ได้เมม
อ้าว
แม็กลาดพร้าว
อ้าว
ร้านแม่
ร้านแม็กต้นตีเลยโดนทั้งวันเลย
ข้าตกใจมาก
อยากรู้จะจบไง
เอ้ย อยู่นี่
ใครข้าแค้นนะ ที่เจ้า พาข้าตกลงไป
นี่เขาจะกินขี้กันเหรอครับ
ไม่ใช่กระสือ
เขาโกรธเขาโกรธ
นึกถึงความหลังมันก่อน
ฉันคือตัวจริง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 
เฮ้ย
ไม่รู้
เอ้าแล้วจะได้เรื่องหรือเปล่าเนี่ย
อ้าว
แม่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 หลวงพ่อเบิ้มเรียกอะ
ไม่ได้อยู่บนท่าการร้อง
เนี่ยแต่งขายผ้าก็แต่งเงี้ย
ขยันอำกูจังเลย อ้าว
เป็นสองพี่จัดการให้
ข้ารู้สึกปลอดภัย ที่ข้า เดินทางมาที่นี่ มาแป๊บเดียว ข้าก็ มาถึงนครปฐมแล้ว
ไม่ใช่
เสนาเนี่ย
เสนาอยุธยา
นี่ไง
อะไรอ่ะ
สามพราน พอกุ้มกิ้มกุ้มกิ้ม
งงใช่ไหมล่ะมึงไม่รู้หรอกมึงแก่แล้ว มึงไม่รู้สามพรานมึงงงไง
เออ มาแล้ว
เอ้า ได้มาหรือเปล่าพานอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
เอามาทำไมเยอะแยะ
เดี๋ยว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 
ใช้แค่อันเดียว
อ๋อ
เก็บไม่น้อง
นี่ไงพาน
เอ้า
เออ ดูรักทุเลไว้วันนี้
ข้าต้องทักก่อนไหม
แล้วแต่เธอเลยเอา
ปีนี้ตูดเริ่มไม่พอที่นั่งแล้ว
อะไรอ่ะอันไหนอ่ะ
ข้าพานมานี่ไง
ได้อะไรเธอเอามาทำไมเยอะแยะ
พานทอง
พานทองมันมีแค่อันเดียวแล้วมันใช้อันไหน
นี่ไง พาน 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 เรียกเอาเลย
แล้วมันใช้อันไหนอ่ะ
อันไหนก็ได้
โหชอบมุกพานนะเนี่ย โหตบมุกพานกัน
พอแล้วเล่นงานเดียวพอ
ใช้อันเล็กดีกว่าใช้อันใหญ่จะเสียงแห้ง
อ้าว
ผ่านขนาดนี้เดี๋ยวแจ้งตำรวจแม่ง
เฮ้ยแจ้งตำรวจทำไม
โดนผ่าน
สู้สามพานข้าก็ไม่ได้
มันคนละพานกัน
ไหนเดี๋ยวข้าจัดการเอง
เออ นี่เธอ เนี่ยผัวเธอนั่งอยู่นี่เนี่ย
อ้าว
เฮ้ย
เออทีงี้ไม่ถีบมันลำเอียงว่ะ ที่เล่นกับคนอื่นนะตีนไวจัง
อ้าว
ถีบอะไรไม่เคยถีบ
โอ้ไม่เชื่อเขาไม่กล้าถีบหรอกเพราะว่าคืนนี้เขากลับไปเขากลัวไม่ได้เออ
ป้า เขาจะแต่งชุดนี้กลับไหมอ่ะ
เอ้ามึงมาเขินเหี้ยอะไรกูเนี่ย ต่อยกูด้วย มึงมาเขินอะไรกูเนี่ยอรซอน ต่อยกูด้วย ก็กูอยาก
เดี๋ยวนี่ใครอ่ะเจ้าชื่ออะไร
ข้าชื่อ อ้าว ดำดง
คนที่ไปนำพานทอง
ใช่แล้ว ข้ามีชื่อว่าดำดงข้าเป็นคนเดินทางไปที่เขาสามร้อยยอดเพื่อไปนำพานนี้มาให้กับท่านแล้วข้า ก็ จะ นำพาน
ลาลาลา
เฮ้ย
เลิกแม่งเลยดึกแน่
ผ่านนี้ต้องรองเลือดจากทรวงอกของนางเมียน้อย
ไหนพานนั้นไหนอยู่ไหนอ่ะ
เล่นไปแล้วไม่ต้องถามเยอะ
ใช้อันไหน
อันไหนก็ได้
แล้วทำยังไง
รองเลือดจากทรวงอกนางเมียน้อย
เอามาสักอันหนึ่ง
โอ้
ได้เลย
ลองเลือดนางเมียน้อย
เล่นลิเกไงไม่รู้เรื่องทั้งผัวทั้งเมียเลย
เดี๋ยวข้าจัดการเองคนไหนล่ะเมียน้อย
เมียน้อยข้า
ใช่แล้วเมียน้อยท่านคนไหนอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไร
โอ้โห
ชื่ออะไรลายเมมว่าอะไรท่านบอกข้ามาเลย
นี่ผ่านแค่นั้นไม่พอหรอกต้องใช้รถดูดซ่วมมาล่ะ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
โอ้โหเมียน้อยก็เลือดเยอะมาก
ล่าสุดท่านเมมชื่อว่าอะไร
เขาไม่ได้เราไม่ได้เมม
อ๋อ
แม็กลาดพร้าว
ร้านไหน
ร้านแม็กต้นตีเลยโดนทั้งวันเลย
ข้าตกใจมาก
นี่
ไหนเมียน้อย
เอาล้นแล้วทีนี้
คนนี้
อะไรกันเบคะ
เดี๋ยวเขาช่วย
นี่นะเหรอ
นี่
นางเมียน้อย โอ้โห อ้าว
ตายแล้วเธอเป็นใครเนี่ย
อ้าว
ไม่กล้าเล่นเลยว่ะ
ฟังเอาดิเอาดิเอาอย่างเขาเอา
เอากับเขาไม่ได้หรอก
เอา
อ้าว
อีกนิดนึง
อ้าว
ไม่ได้อีกนิดนึง
อ้าว
โอเคโอเคพอเมมเต็มเมมเต็ม
ทำไมอ่ะ
ถ่ายเมมด้วย
มานี่
จะกล้าเล่นไหมเนี่ยฮะนี่แต่งขนาดนี้นางโจ๊กอย่างกูไม่ต้องเล่นอะไรแล้ว
เดี๋ยวข้าจัดการเอง
ไปเดี๋ยวนี้นะ
เธอเป็นใคร ทำไม
เธอทำไม
จำข้าไม่ได้หรือไง
ฉันจะรู้ได้ไงว่าเธอเป็นใคร
ข้า
เธอคือ
ดำดง
ดำดงไหน
คนที่จะ นี่มัน
โอ้ไม่
ตกไปแล้วนี่นะ
แล้วฉัน
เฮ้ย
ไม่ต้องปล่อย
จำไม่ได้
อยากรู้จะจบไง
เอ้ย
ฉันอยู่นี่
ชักช้าเสียเวลา
เธอเป็นใครกันแน่
พี่นางฉันไม่ได้เลย
ฉัน อย่าไปโดนตัวฉันนะ
มึงเป็นเด็กเจ้าสิทำไม
ทำไมเธอเป็นใครชื่ออะไรมาจากไหน
จำข้าไม่ได้ไง ข้า ก็คือ
ใคร
ข้าแค้นนะ ที่เจ้า พาข้าตกลงไปทะเล
นี่เขาจะกินขี้กันเหรอครับ
ไม่ใช่กระสือ
เขาโกรธเขาโกรธ
นึกถึงความหลังมันก่อน
ฉันไม่เคยทำอะไรใครทั้งนั้น
ข้า คือน้องสาวของเจ้า ที่เจ้า พาข้าตกลงไปในทะเล ความจริงแล้ว
เธอคือ
ผู้หญิงคนนี้
ใคร
เขาไม่ใช่แสงโสมแต่คือริษยา
ไม่จริงฉันคือแสงโสมเธอคือใคร
เจ้า คือแสงโสมตัวปลอม
แล้วเธอคือใคร
อ้าว
คือใคร
กูคือใคร
แล้วแสงโสมตัวจริงอยู่ที่ไหนอ่ะ
ไอเบลสตาร์ทรถเลยน้อง
แสงโสมตัวจริง
ผายพ้นเทพเลิกแล้วป่านเนี้ย
จะไปไหนอ่ะ
เบลขึ้นไปแล้วแอมร้อน
ไม่หรอก
ข้านี่แหละ คือแสงโสม ตัวจริง
ที่อยากไปเล่นมาถึงเขา อ้าว ที่เดินไปเล่นทะเลเสาเดินมาเดินเก่าเดินเก่าเดินมาที่เจ้าใจอ้าวฮ่าเฮฮ่า ชันชาอยู่ใหญ่
โอ้โหแล้วเต้นด้วย
อ้าวฮ่าฮ่าฮ่าลีลาไปเล่นมาถึงเขา อ้าวฮิฮิ
โอ๊ย มึงเล่นยังไงให้หลวงพ่อจำวัดไปแล้วเนี่ย
มึงน่าจะพักตั้งนานแล้ว
ฉันคือแสงโสมตัวจริง
พี่นางคือแสงโสมตัวปลอม
ฉันคือตัวจริง
ถึงแม้ว่าจะเป็นพี่น้องกัน
ฉันคือตัว
ไป
ฉันคือตัวจริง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 
แต่วันนี้ หม่อมฉันไม่ยอมอีกต่อไปแล้วเพราะฉะนั้น ผมจะเอาเลือดนางโสม
จับมั่วเลยนี่
เดี๋ยว จะได้เรื่องไหมเนี่ยสอนสิงห์ไปเอาไปใครมาเนี่ย เฮ้ย
มา
เร็วเร็วเร็ว ระวังหก
เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาเลือดใครอ่ะ เอ้า
เลือดกู
โอ้ย
โห
ผิดแล้วเปลี่ยน
แล้วไปเอาเลือดชั่วมันจะหายไหมเนี่ย
อย่าอยู่เลย
เอา
โอ้เข้าเมื่อกี้รถไปอะกลายเป็นลิงแน่เลย
เอ้า รถสักทีไปไหนแล้วไปแล้วโอ้โหลำ เอ้ย สิงห์จะได้เรื่องไหมเนี่ย เดี๋ยวถ้าไม่หายเนี่ยเห็นดีกันแน่ เฮ้ย เอาทำไมเฮ้ยม้าคอหักไปแล้วเฮ้ย คุณสอนราม ดำดง
ท่านพี่อยู่ไหนอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณสอนรามเป็นอะไรอ่ะ
เปิดหมวกกันน็อกก่อน
ไม่รู้ป้าเขาใส่อะไรให้ผมไม่รู้เนี่ย
คุณ
เฮ้ย
คืออะไร
สอนราม
ครับ
มึงรู้ตัวไหม ว่าในตอนนี้
ทำไม
มึงกลายเป็นม้า
เฮ้ย
ม้า โอ้มันเด้งด้วย
โอ้โห เฮ้ยแม่ง
อ้าว
มึงกลายเป็นม้า
ตายแล้วเป็นไปได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย
โอ้โห
คุณสอนราม
กางเกงในไม่ดี
นี่เจ้ากลายเป็นม้า
ผมเป็นม้า
ทำไมอ่ะ
เจ้ากลายเป็นม้า
พอ
อ้าว
เอ้ยทำไมเด้งจังอ่ะ
เลิก
เอาเฮ้ยเฮ้ยถอดได้เหรอ
อ้าว
ปากจะบีบหู
โถโง่จริงๆพวกคุณเอ้ย
ข้าไม่อยาก
เฮ้ยเอาหายแล้ว
มันเป็นไปได้ไงอ่ะ
อันเนี้ยมันคือคาบม้าใครใส่ก็ต้องเป็นม้าทุกคนน่ะจริงเรื่องจริง
จริงๆเหรอ เราไม่เชื่อเจ้าหรอก จริงไหมเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย เต๋ากลายเป็นม้า
เฮ้ย
เนี่ยเห็นป่ะใครใส่กลายเป็นม้าทุกคนเลย
เป็นไปได้ยังไงวะ
เอาไม่เชื่อลองดูจริงๆมันเป็นได้ทุกคนเนี่ยแหละ
จริงเหรอ
เฮ้ย
อะไร
เหม็นเปรี้ยวมาก มึงนี่
เฮ้ยเบล
ครับ
จมูกพี่ชอนไซส์เดียวกับตีนเบล เบอร์เดียวกันเลย
ไม่ใช่ 40
บูท
แล้วไหนอะ
มันก็เหม็นสิมันต้องเหม็นอยู่แล้ว
เอ้า
รองเท้าบูด
จะ
เท้าบูด
แล้วอรัญญาอยู่ไหนอะ
เขากลายเป็น
นี่หายกลายร่างเป็นคนแล้วเพื่อถ้าทางจะงอนเสด็จพี่อยู่รีบไปง้อเลย
เมียท่านกลายเป็นคนแล้วรีบกลับไปหาเมียท่านเถอะ
รายการ น่าจะถามคนอื่นไม่น่าไปถามมันหรอก
เมียท่าน
เดินไปซะ
อรัญญา พี่ตามไปหาเจ้าอรัญญา
เมียให้อภัยแล้วรีบไปแล้ว
ขอบใจ
แน่ใจนะว่าให้อภัยแล้ว
ใช่ ให้อภัยเป็นเรื่องๆไป
นี่ ถ้าคืนนี้แต่งตัวงี้นอนกูไม่นอนจริงๆนะ กูออกนอกบ้านจริงนะ
โอ้โหจะไม่จะเขาแต่งตัวอย่างอื่นแล้วมึงมานอนกับเขาว่างั้นเถอะ
อ้า
ช่วยช่วย
ว
ช่วย ช่วยช่วย